สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูนกขอจะมาสอนการนับเลขแบบจินตคณิตนะคะ ขั้นที่หนึ่งนะคะ เราจะนั่งตัวตรง และยื่นมือออกมา ถ้าคุณครูบอกว่าเซตศูนย์ ให้เด็กๆนับนะคะ1โดยการกำสี่นิ้วลงมา2นิ้วโป้ง กำเข้าไปนะคะ3เลื่อนมือมาไว้ที่หน้าอกนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าคุณครูบอกว่าเตรียมให้เด็กๆยื่นมือออกมา ถ้าบอกว่าเซตศูนย์ เด็กๆกำนิ้วมือ4นิ้วลงไปก่อนนะคะ2ตามด้วยนิ้วโป้ง3ดึงกลับมาที่หน้าอกของเราเอง นะคะต่อไป คุณครูจะให้ฝึกนับ1 ถึง 5ให้เด็กๆเตรียมพร้อมนะคะ โดยยื่นมือออกมาด้านหน้าแบบนี้นะคะข้างเดียวกับคุณครูเลยนะคะ และนับพร้อมกับคุณครูทำตามคุณครูทีละหนึ่งขั้นตอน นะคะ1เด็กๆยื่นมือเหมือนคุณครูเลยนะคะ2นะคะ ยื่นตามคุณครูเลยนะคะลูก3นะคะ ค่อยๆทำนะคะ4ค่อยๆทำนะคะ5นิ้วมือ4นิ้วหุบลงไปนะคะชูแต่นิ้วโป้งนิ้วเดียว นะคะเดี๋ยวเริ่มอีกครั้งหนึ่งนะคะเริ่มอีกครั้งหนึ่งถ้าคุณครูบอกว่า เตรียมให้เด็กๆยื่นมือมาข้างหน้า เซต0 1 2 3เราจะฝึกนับเลข1ถึงเลข5นะคะพร้อมเลยนะคะ ยื่นมือมาเหมือนคุณครูเลยนะคะ1นิ้วชี้ออกมา2ตามด้วยนิ้วกลางนะคะ3ตามด้วยนิ้วนาง4ตามด้วยนิ้วก้อย5ตามด้วยนิ้วโป้งนะคะ ให้เด็กๆฝึกนะคะ นับพร้อมกัน นะคะแล้วก็ ส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะเป็นการทบทวนนะคะโดยที่ไม่มีภาพประกอบนะคะโดยดูจากคุณนกขอเป็นตัวอย่างเตรียม เซต0 1 2 3นับ1ถึง5พร้อมกัน1 2 3 4 อีกครั้งหนึ่งนะคะ1 2 3 4 5สำหรับวันนี้นะคะ ให้เด็กๆได้ฝึกและอัดคลิปส่งเป็นการบ้านให้ครูนกเขาดูด้วยนะคะครูนกเขาจะรอดูในกลุ่มไลน์ห้องเรียนนะคะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ